ควายนมเมซาน่าหรือควายนมเมซานีนะครับเป็นควายนมที่รัฐบาลอินเดียน้อมเกล้าถวายให้แก่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครองราชย์ห้าสิบปี ลักษณะประจำพันธุ์ของควายนมเมซาน่าคือมีลำตัวอ้วนลึกมีสีดำจนถึงสีเทาเขาโค้งงอ น้ำนมควายพบว่ามีคุณค่าทางสารอาหารสูงกว่าน้ำนมสัตว์ชนิดอื่นจะมีโปรตีน ไขมันและแร่ธาตุต่างๆในปริมาณที่สูงและสามารถเปลี่ยนแคโรทีน เป็นวิตามิน เอ ได้ดีน้ำนมควายมีลักษณะขาว สดแล้วไม่มีกลิ่นคาวมีรสชาติหวาน